แม่ขอตังค์หน่อยจะไปโรงเรียนแล้ว
มาเอาที่แม่นี่มาเอา ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ แม่แม่เป็นไรแม่ แม่เป็นไร แม่เป็นไรแม่ แม่ ไม่ต้องเข้าแถวด้วยอะน่าเบื่อ โหพี่ลังอยู่นะเนี่ยรออยู่หน้าเรียนนะพี่ก็ถึงแล้วเหรอ เฮ้ยพี่ ได้ได้ผมกำลังไป
เร็ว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 ดิเร็ว
เร็วเร็ว
กระเป๋า
กระเป๋าไม่
เร็ว
เฮ้ยดาใครอ่ะ
นั่นมันนิโน่นี่หว่า
โดดเรียนแน่เลย
เดี๋ยวเราไปบอกครูก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวเราดูให้นะ เฮ้ยทำไรอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ครูคะ ครูคะ ไอโน่ม.1มันโดดเรียนไปกับใครก็ไม่รู้ค่ะ
ไปทางไหนลูก
ไปทางนู้นค่ะ
อ๋อ พาครูไปดูหน่อยครับ
ไปค่ะ
ไปเข้า
เฮ้ยใกล้เวลาเลิกเรียนยังวะ
เฮ้ย3 โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปดิกลับบ้านกลับบ้าน
ไปไปเดี๋ยวแม่รู้แม่รู้แม่รู้ไปไป
เร็วเร็ว
แม่แม่เป็นไงบ้าง
อ้าวโน่กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
วันนี้ไปเรียนมาเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีครับแม่
เองต้องตั้งใจเรียนรู้ไหม
ครับ
บ้านเราอะทำอาชีพผักกระเฉดตอนนี้ขายก็ไม่ค่อยจะดี เงินก็ไม่รู้จะเอามาจากไหน เราอะต้องหาวิธีการขายผักกระเฉดให้ได้แล้วนะ ไม่งั้นนะแม่อะไม่มีเงินไปส่งเสียเองเรียนแล้วนะลูกเอ้ย
ครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ เอาไงดีวะ เอาไงวะ อ๋อคิดออกแล้ว
โน่ ไอโน่ ไอโน่
อะไร
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยต้องไปส่งผักกระเฉดหลายบ้านเนี่ย
เออ คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
ไป
แล้วพี่ๆวันนี้ผมมีสินค้านำเสนอคือผักกระเฉดนั่นเองครับนี่ครับกำ10 บาทครับพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาเลยครับสามารถทำของกินได้ครับยำผักกระเฉดก็ได้นะครับ นะครับมันสำเร็จแล้วนะครับ
อะไรลูก
นี่คือจากการที่ผมได้ขายผักกระเฉดนะครับผมมีเงินรักษาแม่แล้วนะครับ
ลูกทำได้เก่งมากเลยลูก
การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว